สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ขยันเที่ยวชาแนลนะคะ วันนี้เรามีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมคะมีไม่มากค่ะคุณผู้ชมคะแต่อยากแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชม มาต้นแรกกันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เขาเรียกว่า เพชรพันล้านนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้กำลังสวยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชม นี่สามใบกับอีกหนึ่งหลอดกำลังจะกัดสีค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเขากัดสีมาเนี่ยจะเป็นสีขาวชมพูนะคะ จะเป็นขาวชมพูมีอยู่สองต้นนะ เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะกำลังกัดสีเลยเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมาก จะเป็นเม็ดเม็ดสีชมพูขาวนะคะ คุณผู้ชมเป็น นี่จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้สีชมพูขาวก็จะเต็มใบเลยนะคะ อันเนี้ยเขายังกัดสีไม่เยอะนะเขายังกัดสีไม่เยอะแต่กำลังจะกัดสีนะคะ เนี่ยสามใบกับอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชมร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ เนี่ยมีอยู่สองต้นนะ ต้นนี้กำลังสวยเลยดูดิ นี่กำลังสวยเลยดูอันนี้กัดสีแล้วนะเนี่ย เวลาเขากัดสีเขาเขาก็จะเป็นสีชมพูชมพูขาวแบบนี้เต็มใบเลยนะคะ อันนี้เขาเพิ่งจะกัดสีนะ ถ้าคุณผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเขาจะโตเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้หนูใส่กระถางสี่นิ้วนะหนูมีอยู่สองต้นนะ สูงประมาณคืบกว่านิดๆนะคะนี่มีอยู่สองต้นต้นละร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ อ่าเพชรพันล้านนะคะคุณผู้ชมด้วยอันนี้อันนี้ลูกของมนสวรรค์นะคะ
มาต่อชม
คุณผู้ชม เขาเรียกว่าลูกของมนสวรรค์นะ อันนี้ดูดิ เวลาถ้าเขาโตมาใครที่ชอบอ่าใบ บอนสีใบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสีสันเขาจัดจ้านเลย อันนี้เวลาเขากัดสีเขาจะเป็นสีสีแดงแดงสดเลยนะคะ เนี่ยสีใบ สวยๆแบบนี้เลยร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ เป็นลูกไม้ของมนสวรรค์นะคะสี่ใบนะคะ คุณผู้ชม สี่ใบแบบนี้เลยร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าทกลพระเกียรตินะคะ เนี่ยเป็นบอนที่แบบชื่อดีมีความหมาย อันนี้ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชม เวลาเขากัดสี เวลาเขากัดสีเขาก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แล้วก็จะใบใหญ่กว่านี้มากเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยมากค่ะสามใบกับอีกสองใบกับอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะ อันนี้ขายร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าทกลพระเกียรตินะคะ บอนสี ราคาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่สวยๆเลยค่ะ
มาดูค่ะ
อันนี้อันนี้สวยกำลังสวยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ เท่ากับว่าต้นนี้ร้อยเดียวนะคะส่งห้าสิบบาทนะคะ เขาก็จะกัดสีสวยๆแบบนี้เลย เวลาเขากัดสีเขาจะสวยมากๆนะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเขาจะโตมากเลย อันนี้เพราะว่าหนูเป็นกระถางสี่นิ้วนะ อันนี้ก้านก้านอ่าหนูเอาไม้ค้ำก้านเขาไว้นะ เพราะว่าลมแรงค่ะคุณผู้ชมลมหนาวกำลังมาละ ลมแรงก็กลัวก้านเขาหักก็เลยเอาเอาพยุงไว้นะคะ เอาเอาไอ้นี่ไว้ นี่เขาเรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะกำลังสวยๆเลยคุณผู้ชมดู กัดสีสวยๆอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะคุณผู้ชมเนี่ยกำลังจะกัดสีนะหนูมีอยู่สามต้นนะคะคุณผู้ชม
เลยเนาะ
นี่เศรษฐีสุพรรณกำลังสวยเลยเนี่ยใบใบของเขาอันนี้เป็นเป็นผ่าหัวนะคะเนี่ย ผ่าหัวนะคะเนี่ยอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่เขานะคะคุณผู้ชม อันนี้เวลาเขาโตมาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเวลาเขาโตเต็มที่นะเขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะคุณผู้ชมเวลาเขาโตมาเขาจะสวยมากเขาเขาจะเป็นบอนใบใบแบบนี้เลยแล้วกัดสีก้านกระดูกเขาจะเป็นสีขาวแล้วจะเป็นสีอ่าสีชมพู สีอะไรนะเขาเรียกว่าเรีย สีโอรสเนาะ นี่เวลาเขาโตเต็มที่มาเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะอันนี้ต้นละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ หนูเหลืออยู่สามต้นแล้วนะต้นละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งหนูเหลืออยู่สองต้นสามต้นแล้วอันนี้สวยมากดูดิ สวยมากๆเลยเวลาเลี้ยงอ่ะให้เขาให้ให้เขาโดนแดดนิดหน่อยนะให้เขาโดนแดดลำไรแล้วเขาจะกัดสีเร็วนะคะนี่ดูดิสวยจริงๆเลยดูแต่ละต้นอ่าบอนสีของขยันเที่ยวเนี่ยส่วนมากอ่าจะเลี้ยงธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าอยากให้เขากัดสีเร็วก็ให้เขาโดนแดดลำไรอย่างเงี้ยนี่หนูมีอยู่สามต้นนะอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะ นี่ใครอยากได้บอนสีใครอยากได้บอนสีสวยๆแบบนี้นี่แนะนำเลยค่ะเนี่ย เศรษฐีสุพรรณนะคะต้นละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมต่อด้วยต้นนี้ อันนี้เขามีลูกแล้วนะคะเนี่ยดูดิอันนี้เขาเรียกว่าจอมทัพอันนี้หนูผ่าหัวเองนะ อันนี้แฟนหนูผ่าหัวเองจอมทัพนะคะคุณผู้ชมต้นแม่ของเขาสวยมากๆเลยนะคะหนูมีหนูมีอยู่สามต้นต้นละร้อยยี่สิบพร้อมส่งนะเนี่ย ร้อยยี่สิบพร้อมส่งนะเนี่ย เขาเรียกว่าจอมทัพหนูมีอยู่สามต้นนะคะคุณผู้ชมต้นละร้อยยี่สิบพร้อมส่งนะ รีบๆเด้อใครอยากได้ก็โทรมาสอบถามหนูนะศูนย์แปดเก้า เก้าสองหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะคะต้นนี้เขาน่าจะมีหัวแล้วเนาะเนี่ยจอมทัพอันนี้ต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชมเนี่ยนี่ต้นแม่ของเขาผ่ามาจากต้นนี้นะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากสวยจริงๆอันนี้เป็นความภูมิใจหนูเลยดูเด้อฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมดูอันนี้ต้นแม่เขานะ อันนี้ต้นลูกของเขานะคะเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเขาโตเต็มที่เขาก็จะสวยเหมือนแม่เขาแบบนี้เลยนะอันนี้จอมทัพนะคะหนูมีอยู่สามต้นนะนี่อยากได้บอนสีสวยๆแบบนี้นี่เอาแนะนำเลยค่ะจอมทัพนี่ต้นนี้เลยหนูมีอยู่สามต้นนะต้นละร้อยยี่สิบพร้อมส่งนะต้นนี้ดูดิเขาเขากำลังสวยคุณผู้ชมดูอันนี้หัวเขามีหัวแล้วนะคะเพราะว่าเขามีลูกแล้วนะเนี่ย เขามีหัวแล้วนะนี่กำลังแทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมดู กำลังสวยๆเลยเนาะดูดิ จอมทัพนะคะเนี่ย ต้นละร้อยยี่สิบพร้อมส่งนะคะนี่อ่าบอนสีนะถ้าผ่านะสีเขาจะไม่ผิดเพี้ยนต้นแม่เขานะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ สวยอะแม่เขาสวยยังไงลูกเขาก็จะสวยแบบนั้นเลยดูสวยมาก อะไรจะสวยเบอร์นี้เนาะ จอมทัพนะอยากได้โทรมาหาหนูนะศูนย์แปดเก้า เก้าสองหนึ่ง สองห้าเจ็ดเก้านะคะคุณผู้ชม มาต่อด้วยอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นบอนสีที่หายากนะคะ คุณผู้ชมดู ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่า พรานบุญนะคะ เนี่ยฟอร์มเขาใหญ่มาก เวลาเขาโตมาเต็มที่ เขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะคะ เป็นบอนสีที่แบบสวยมาก นี่เวลาเวลาเขานี่ดูดิ เขาเขาจะสวยไม่เหมือนบอนสีอื่นนะ ใบเขาหนามาก แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นแบบนี้เลยความแปลกของเขาคุณผู้ชมคะดูดิ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่ดวงสะดือของเขาจะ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 ไม่เหมือนบอนสีอันอื่นนะ สวยมาก เขาเป็นไม้ก้านดำนะคะ คุณผู้ชม ดูสวย อันนี้เขาเรียกว่าพรานบุญ เป็นเป็นบอนสีที่เสริมมงคลเรานะคะ คุณผู้ชมคะ เสริมมงคล เสริมบารมีเรานะคะ คุณผู้ชมนี่ สวยมาก มีต้นลูกมาแบ่งปันนะคะ อันนี้ต้นลูกของเขา ดูดิ อันนี้ต้นลูกของเขาสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ พรานบุญนะคะ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง หนูเหลืออยู่สามต้นแล้วนะคะ คุณผู้ชม เนี่ย เหลืออยู่สามต้นนี้แล้วนะ สามต้นนี้สุดท้ายจริงๆแล้วไม่มีแล้วค่ะ คุณผู้ชม ไม่มีแล้ว เขาเรียกว่าพรานบุญ นี่ อันนี้สวยมากดูเนาะกำลังจะกัดสีเหมือนแม่เขาเลยดูดิ อันนี้เป็นไม้ผ่าหัวนะคะ พรานบุญเนี่ยเป็นไม้ผ่าหัว เขาก็จะสวยประมาณนี้เลย แต่ละใบดูสวยมาก อากระถางละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมเขาเรียกว่าพรานบุญ อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ เนี่ย โทรมาสอบถามได้นะคะ อยากได้บอนสีแบบ คือคือมันจะสวยไม่ซ้ำใครค่ะ แล้วก็อ่าบอนสีของฟาร์มเอ่อของสวนขยันเที่ยวชาแนลเนี่ยเขา ก็จะมีมาแบ่งปันราคาจับต้องได้นะคะ คุณผู้ชมคะนี่ สวยๆเลยเนาะ เขาเรียกว่าพรานบุญเป็นไม้ที่เป็นบอนสีที่เสริมมงคล อ่าเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเรานะคะ คุณผู้ชมอยากได้แบบบอนสีสวยๆแบบนี้ไปเลี้ยงนะคะ คุณผู้ชมแนะนำเลยพรานบุญนะคะ หนูมีอยู่สามต้นเด้อต้นละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ สวยๆเลยพรานบุญค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่สวยเนาะ หนูยังชอบเลยดูดิ แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นสุดท้ายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าลูกของอาศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะ อันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ รอบนี้หนูหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าบอนสีตอนนี้เขาจะโตช้าค่ะ เพราะเขาจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ บอนสีก็จะโตช้านะ เวลาเราเราผ่าหัวบอนสีเขาก็จะโตช้านิดนึงค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู สวยเนาะ หนูชอบจังเลยดูดิ อ่า สีของเขาจัดจ้านแบบนี้เลย ก้านกระดูกเขาจะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมคะ งามมาก สวยมากๆเลยดู โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าลูกของศิลาหุ้มทองนะคะ นี่ ลูกของศิลาหุ้มทองต้นละสองร้อยพร้อมส่งเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ย อ่าถ้าเอาไปเลี้ยงไม่ผิดหวังนะคะ คุณผู้ชม ถ้าไปเลี้ยงไม่ผิดหวังเลยเขาสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้ ค่ะมาต่อกันด้วยต้นนี้เลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสีบุรีรัมย์นะคะ นี่สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูกำลังกัดสีเลยคุณผู้ชมค่ะ นี่ งามๆเลยดู สีบุรีรัมย์นะคะอันนี้ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมกระถางหกนิ้วนะสูงคืบกว่านะคะคุณผู้ชมสีสันเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะสีบุรีรัมย์กำลังกัดสีเลยดู อันนี้ดูดิเหมือนหางนกยุงเลยดูสวยมากอันนี้สวยจริงๆ
สวยจริงๆเนาะมันเป็นบอนที่ชื่อดีด้วยนะคุณผู้ชมเขาจะออกสีสีเอ่อชมพูชมพูหวานนะคะไม่ใช่ชมพูเข้มเขาเป็นชมพูหวานแบบนี้เลยสีบุรีรัมย์นะคะเนี่ยกัดสีแล้วด้วยสวยๆเลยเนาะ สวยมากต้นนี้ มาดูต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้นนี้สวยมากคุณผู้ชมดูอันนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อสมุทรป่านะคะคุณผู้ชม ดูดิเวลาเขาโตเต็มที่อันนี้หนูมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่หนูมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมโอ้ลมแรงมากเลยนี่หนูมีต้นเล็กแบ่งปันนะผีเสื้อสมุทรป่าอันนี้ร้อยหนึ่งพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม ร้อยหนึ่งพร้อมส่งผีเสื้อสมุทรป่านะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้หนูผ่าเองนะอันนี้แฟนหนูผ่าเองกับมือเลยนะคะคุณผู้ชมถือว่าแบ่งปันให้กันนะคะคุณผู้ชม ถือว่าแบ่งปันกันเนาะผีเสื้อสมุทรป่าสวยๆเลยดูดิอันนี้ร้อยหนึ่งพร้อมส่งนะคะเนี่ย เวลาเขาโตมาเต็มที่เขาจะสวยแบบนี้เลยเขาเป็นบอนก้านดำแล้วก็ใบใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมดูแล้วก็ฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าผีเสื้อสมุทรป่านะคะคุณผู้ชมคะนี่อยากได้บอนสีใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นี่แนะนำเลยผีเสื้อสมุทรป่าเขาใหญ่จริงค่ะคุณผู้ชมคะนี่หนูมีหนูมีอยู่สี่ต้นนะ เนี่ยหนูมีอยู่สี่ต้นที่จะเอามาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมคะ อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชม สวยๆเลยผีเสื้อสมุทรป่าเด้ออยากได้โทรมาหาเด้อจ้าต้นละร้อยเด้อจ้า
อันนี้
เขาเรียกว่าพระโมคคัลลานะนะคะคุณผู้ชมคะ นี่เป็นบอนกาบนะคะคุณผู้ชมเป็นบอนกาบนะนี่คนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะ นี่ต้นแม่ของเขานะเวลาเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้นะ ตอนนั้นอะไรแดงเขาขึ้นนะเขาก็เลยเขาใบเขาก็เลยเป็นแบบนี้อันนี้หนูรักษาหายแล้วนะคะคุณผู้ชมเขากำลังจะเริ่มสวยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้เขาเรียกว่าพระโมคคัลลานะเวลาเขากัดสีก็จะสวยเป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้หนูมีมาแบ่งปันนะคะหนูมีอยู่สองต้นนะตอนนี้เหลืออยู่สองต้นแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ต้นนี้เลยนี่พระโมคคัลลานะกำลังกัดสีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดู อันนี้เขาก็กัดสีสวยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมดูนะคะเวลาเขากัดสีก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็กำลังกัดสีเหมือนกันพระโลกพระโมคคัลลานะนะคะคุณผู้ชม อันนี้ มันมันไม่ค่อยสวยแล้วนะมันจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะคุณผู้ชมอันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งแล้วกันเพราะเขามีตำหนิใบเขาไม่ค่อยสวยละ อันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสวยๆเลยดูดิ
มีอยู่สองต้นนะ นี่ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม นี่สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันพระโมคคัลลานะนะคะ อันนี้อันนี้หนูหนูไม่ค่อยให้เขาโดนแดดนะ สีเขาก็จะเป็นสีเข้มแบบนี้ แต่ถ้าให้เขาโดนแดดเขาก็จะเป็นสีนี้นะพระโมคคัลลานะเหมือนกัน มันก็จะใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชมคะนี่เวลาต้นแม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้กัดสีดูเหมือนกันเลยนะพระโมคคัลลานะ อันนี้ก็กัดสีแบบนี้เลย เหลืออยู่สองต้นนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่หมดแล้วหมดเลยนะพระโมคคัลลานะนะคะ คุณผู้ชม ขายสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ เนี่ยสองต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ย หนูผ่าหัวแล้วแต่ยังไม่โตนะ นี่ ถ้าใครอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะพระโมคคัลลานะเขาเป็นบอนที่มีแข้งนะคะ คุณผู้ชม บอนที่มีแข้งแบบนี้นี่เขากำลังกัดสีเลยขนาดแข้งเขาก็ยังกัดสีเลยดู อันนี้ก็อันนี้ก็สวย พื้นพื้นใบเขาเวลาเขากัดสีจะเป็นแบบนี้ และแข้งเขาเวลากัดสีก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ พื้นใบกัดสีเป็นแบบนี้ แข้งเขาก็จะกัดสีเป็นเหมือนพื้นใบเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมดู สวยเนาะเหลือสองต้นสุดท้ายแล้ว อยากได้โทรมาหาหนูนะคะ เนี่ยสวยๆเลย พระโมคคัลลานะนะคะ คุณผู้ชมดูต้นแม่ของเขาก่อนดี สวยไม่แพ้กันเลยสามต้นเนี่ยนะ สวยแตกต่างกันไปค่ะคุณผู้ชม อยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ คุณผู้ชม
ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวชาแนลแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าอยากได้บอนสีก็โทรมาหาหนูได้นะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม